คำเตือนเตือนแล้วพวกมึงจะฟังปะก็ไม่ฟังชอบก็จัดจะประหยัดทำไม Let's go
สวัสดีสหายสายปั่นทุกท่านมาอยู่กับฉันอีกแล้วกับ เกมลับJILIครับไม่ล้านไม่ถอนมาแก้มือซี่แยงแยงทุกคน ขอมาแก้มือซี่แยงแยง รอบที่แล้วนะครับโอ้โหมันก็เล่นเราหนักเหมือนกัน นะ หมุนยังไงก็ไม่มาหมุนยังไงก็ไม่ขึ้น ขอมาแก้มือหน่อย ขอมาแก้มือหน่อยรอบนี้ขอห้าหมื่นเลยทุกคนขอสามห้าเลย นะขอสามห้าเลย ถ้าไม่มาก็โอ้แต่มันยังไม่มาเลยนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มาเลยอ่ะ ปั่นทิ้ง ดูดีๆนะครับถ้าถึงพันปุ๊บเราเบรกแล้วก็ขึ้นเบ็ดเลย เพิ่มเบ็ดดันเบ็ดสู้เลย อัดกระสุนหนักๆเข้าเลย แต่ว่าโอ้โหทรงแบบนี้ทุกคน ทรงอย่างนี้ ซีแง่แง่ มันไม่ซีแยงแยงแล้วน่ะซีแง่แง่แล้วน่ะ โอ้ my god เราจะมาแก้แค้นแก้มือ หรือจะโดนย้ำแค้น ก็ต้องดูกันไป ผมมองแค่ตรงนี้นะเนี่ย ดูว่าถึงพันปุ๊บผมจะเบรก อุ้ย อะไรวะ อะไรวะ ร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบ หกสิบ เก้าสิบ ลองเอานี่ออกเด้ได้ดูทัน วายไม่เชื่อมอีก มันต้องตรงเส้นจ่ายด้วยทุกคนไม่ใช่มาทุกช่องแล้วจะจ่ายนะต้องเข้าเส้นจ่ายด้วย หูอ่างเปา โอ้โหไม่เชื่อม อะไรครับเนี่ยทรงนี้ทรงอะไรครับเนี่ย ต้องขยับเบ็ดครับแต่แต่จะไม่วู่วามนะไปที่หนึ่งร้อยก่อน ไม่วู่วามนะ ค่อยไล่ขึ้นไปครับ โอ้ทรงทรงแบบเครื่องฟอกไตต้องเข้าแล้วอะ ตรงนี้เครื่องฟอกไตต้องเข้าหรือเปล่า อ้าว signature ของมันแล้วครับต้องอดทน ใครทนได้ก็มีชัยใครทนไม่ได้ก็ไปเลย นะครับ ออกตอนนี้ก็เสียเลย นะใครหยุดกลางคันก็เสียเลยไปให้สุดครับไปให้จบเกม ไม่ล้านไม่กล้าถอนทุกคนไม่เท่ <laughs> เฮ้ยไม่มาเลยว่ะเบ็ดร้อยอ่ะ ไม่เข้าเลยจริงๆบ้าน่ะ บ้าที่สุดเลย จุดประทัดหนึ่งทีก็ได้อะ ขอจุดประทัดหนึ่งทีอะไปห้าร้อยเลย ได้เห็นไหมประทัดอะ เบ็ดห้านี่ไงจุดแล้วครับ มาเท่าไหร่ มาเท่าไหร่ จุดไปดอกหนึ่งจุดไปดอกหนึ่งโอเค โอเคไปห้าร้อยเลยทุกคน ไม่พร่ำไม่พร่ำพูดไม่พูดมาก จัดเลย ขอจุดสองดอกได้ไหม ประทัดเนี่ย ขอได้ไหมอาหมวย อาหมวยขอประทัดสองดอกได้ไหม เกมที่แล้วเราก็มาอย่างนี้ครับรู้นะมันจุดประทัดนะแล้วมันจุดจุดปุ๊บแล้วมันเข้าแบบ ไม่สมศักดิ์ศรีอะทุกคน ถ้าเป็นมวยก็ต้องต้องไล่ลงเวทีอะ มันจุดแบบไม่สมศักดิ์ศรีมากมาแบบโอ้โหหลักกระต้อยล่อยนะฮะ มาไม่มาเขาไม่เข้า ขอหน่อยเจ้าอมวยอมวยมายำอย่างนั้นน่ะ ปั่นทิ้งอย่างเยอะทุกคนปั่นทิ้งอย่างเยอะครับลุ้นอมวยจุดประทัดครับ ขอสองดอกเลยได้ไหม พี่ชอบเสียงดังๆอ่ะน้อง พี่ชอบแบบเสียงดังๆอ่ะ นอกจากลุ้นให้มันจุดแล้วก็ต้องไปลุ้นให้มันจุดแล้วแตกช็อตใหญ่ด้วยทุกคน โอ้ my god โอ้ my god ได้เห็นไหม ถ้าจุดประทัดอีกทีผมไปเบ็ดพันเลยนะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะผมเอาจริง นี่ไงขอสองดอกมาดอกเดียววะ อะไรเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ช็อตนี้ สองหมื่น สองหมื่นก็ยังไม่เท่าไหร่ทุกคน มาจุดใช่ไหมมาจุดใช่ไหมไป เป้าหมายเรามันใหญ่ว่ะ เป้าหมายเรามันใหญ่ว่ะ เมื่อกี้ได้หัวสิงทั้งแถบนะครับ มาทุกแถวนะ ว่าได้ตัวแพงอยู่ เข้าเส้นจ่ายด้วยทุกคนมันมาทุกแถวแต่ไม่เข้าเส้นจ่ายเลยแล้วก็อดนะไม่ได้อะไรนะ มา จุดประทัดอีกสักทีขอม่านตรงนี้ปิดลงมาทุกคนขอม่านสองข้างแถวหนึ่งแถวสุดท้ายปิดลงมา แล้วลุ้นให้ตัวแพงอ่ะเชื่อมแถวสามแถวสองสามสี่ แบบนั้นน่ะ บันเทิงมากผมบอกเลย ไอ้นี่มีเราเรามีสามสี่แล้วนะแต่เป้าหมายเราสามห้าเหรอ ใช่เป้าหมายเราสามห้าเราต้องเอาให้ได้ครับ แต่ถ้าปั่นลงไปเหลือสามแสนถ้วนเราจะเบรกทันทีไม่ไปต่อปั้นเกมอื่นนะครับ เซฟทุนไว้ปั้นเกมอื่นดีกว่า ดีกว่าจะมาวัดใจเกมใดเกมหนึ่ง หมวยจุดไหม มาได้ละมั้งหมวยนานแล้วเนี่ยหมวยเอ้ย เจ็ดพันนะหมวย อาหมวยอ่ะ อาหมวยแก้อ่ะ อุ้ยหมวยไม่ขยับเลยว่ะ ไม่จ้า หนึ่ง สองสามสี่คือปั่นทิ้งอ่ะห้าหก เจ็ด เท่าไหร่แค่นั้นแหละเท่าไหร่ หมื่นเจ็ดครับไม่เท่าไหร่วะ นี่หมวยยังไม่มานะ หนึ่ง สอง สาม big win อีกเท่าไหร่หมื่นไหม หมื่นอยู่ ค่อยๆเก็บขออีกทีหมวยถึงเวลาแล้วแหละหมวยต้องจุดแล้วมา big win สองช็อตนะครับโดยที่หมวยยังไม่จุดประทัดนะ มา big win สองช็อต big win สามช็อตโดยที่หมวยยังไม่จุดประทัดครับ มาครับสี่หมื่นแปดแล้วครับหมวยจุดได้แล้วหมวยจุดได้แล้วขอละจุดตอนนี้แหละช่วงเวลาดีเลยหมวย โอ้หมวยแข็งไปไหนหมวยจุดเถอะอีหนู มาสองดอกดอกล่างด้วยทุกคนดอกล่างเท่าไหร่ ดอกล่างเท่าไหร่ตัวแพงไหมโอ้โหตัวแบบ เสียใจอะ <laughs> เออต้องอย่างนี้ โอ้ รอตั้งนานรอตั้งนานพอมาครับขยับแล้วทุกคนขยับแล้วครับเอาไว้เท่านี้ครับXIYANGYANG ถือว่าแก้มือได้สำเร็จล้างแค้นได้สำเร็จครับทุกคนใครอยากเล่นจิ้มเลยครับในพีอ่าในJILIนะ นะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ามาจัดเข้ามายัดกันได้เลยครับเอาไว้นี้ครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สวัสดี